วันนี้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยมีการจัดงาน 94 ปีวิทยุกระจายเสียงไทยนะคะ เป็นการรำลึกถึงพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทยค่ะ ในงานนี้นะคะมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางสุดฤทัยเลิศเกษมเป็นประธานเปิดงาน 94 ปีวิทยุกระจายเสียง โดยมีนางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
องค์มหาภูมิพลอดุลยเดชมหา หากมีสิ่งอื่นใด
นางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
หรือว่า ผู้บริตลอดทั้ง ผู้มีพระคุณคุณบิดรมารดา
พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม
ขอบารมีจากท่าน
ภายในงานมีการจัดพิธีพราหมณ์สักการะศาลพระพรหมและบวงสรวงพระอินทร์เป่าสัง
สังฆบูชา ทาง
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์และศูนย์รวมใจของชาวกรมประชาสัมพันธ์
พุทธธรรม
พิธีทางสงฆ์พิธีวางพานพุ่มสักการะพระรูปพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
ทุกพระองค์
พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย การจัดงาน 94 ปีวันวิทยุกระจายเสียงไทยเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย และความสำคัญของการเริ่มต้นกิจการกระจายเสียงในประเทศไทย เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 ซึ่งมีการถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในงานพระราชพิธีฉัตรมงคล จากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ถ่ายทอดไปตามสายของเครื่องส่ง และออกอากาศที่สถานีวิทยุกรุงเทพภายในพระราชวังพญาไทซึ่งถือเป็นการออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงครั้งแรกของไทย